เอาล่ะตอนนี้นะครับมาถึงศิลปินที่เรียกว่าทำเงินที่เมืองไทยแล้วไปทำเงินที่เมืองนอกด้วยนะครับประสบความสำเร็จจริงๆนะฮะ
ถูกต้องนะคะ อ่ะภาคภูมิถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบ้านเราเลยนะคะอ่ะ
ครับ ถูกต้องครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้อง Natthew หน่อยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ 안녕하세요 안녕하세요 안녕하세요
นี่นี่เราอยากชวน Natthew ร้องเพลงนี้มาก
เพลงอะไรครับเพลงเกาหลีนะ
สาธิตเกษตรศาสตร์สถานศึกษา
<laughs>
เคยเจอสมัยพี่ปอมแปมเป็นกระเทยผอมไหมฮะที่โรงเรียน
ไม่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 
ไม่ทันใช่ไหม
เราไม่ทัน
ไม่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 
โอ้ยห่างกันเป็น
Natthew รุ่นเท่า
น่านะครับ
สิบห้าปีอ่ะ
ไหร่อ่ะ
รุ่นสามสิบสองครับ
พี่แปมรุ่นหนึ่งอ่ะ
พี่แบบรุ่นอะไรครับ
ห่างกันสามสิบสองปีคิดดูสิ รุ่น
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่กับสามสองกี่ปีแปดปีโอ้โห
<laughs>
ตายละ
แต่หน้าแก่เกินแปดปีนะฮะดูแล้วเนี่ยน่าจะมีสิทธิ์ได้นะฮะ
อ๋อ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เขาเรียกว่าเส้นชีวิตเนาะ
อื
<laughs>
มนะฮะอ่ะเชิญนั่งครับท่านทิวครับ
นะคะอ่ะเชิญเชิญนะที่นั่งนะคะ
ครับขอบคุณครับนั่งตรงนี้เลยครับ
ขอโทษจริงๆนะคะที่
คือนั่งเลยครับ
โอเคครับ
แบบที่นั่งของรายการเราค่อนข้างเต่าถุยกว่ารายการ
ครับ
<laughs>
ทั้งวันที่น้องไปมานะคะ
ครับโอ้โหดูนะฮะ
ครับ
อย่าง
จากเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วเราดูเป็นคนใช้ทีเลยนะฮะ
เอาเลยครับ <laughs>
โอ้โหนะฮะของจริงเลยที
ครับ
เดี๋ยวฉันลงไปนั่งกับพื้นก็ได้นะ
เดียวนะครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
มาให้ ให้บรรยากาศเหมือนกับตอนเรากินข้าวที่โรงอาหารอะไรอย่าง
ที่โรงอาหาร
ครับนี่
ง่ายมาเอาการ
ใช่ครับ
นะฮะ
อย่างนี้
อ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะก่อนอื่นคิดว่าตอบตอบไปหลายที่แล้วแต่ว่าเอาอีกสักทีหนึ่งแล้วกัน
คุยกันหน่อย ครับ อ่ะ
ได้ครับ
ว่าการ go inter go เกาหลีครั้งนี้ของทีมมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับ
มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดจากว่าคือที่ไทยเนี่ยผมเป็นนักร้องที่สังกัด
ครับ
True Fantasia ใช่ไหมครับแล้วก็ทีนี้มันเหมือนเป็นความโชคดีที่
ค่ะค่ะ
อืม
ที่ True Fantasia เหมือนจับมือเป็น partner ครับ
ครับ
ค่ะ
กับบริษัท ซี เจ อี แอนด์ เอ็ม อะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
อืม
เป็นค่าย Entertainment ของเกาหลีอะ
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วทีนี้พอพอเป็น partner กันทางธุรกิจแล้วเนี่ยเขา
ครับ
ทางเกาหลีเนี่ยเขาอยากทำโปรเจกต์เอานักร้องไทยไปเดบิวต์
อืม
อื
เกาหลี
ม
อืมนะฮะ
ใช่ครับที่ True Fantasia ก็เลยจัด cast น้องๆ ที่เป็น
ครับ
ค่ะ
ศิลปินในค่ายผมก็ไป cast กับเขาแล้วเขาก็ชอบเราเขาก็เลยตัดสิน
อืม
เออ
ใจโอเคถ้างั้นเลือก Natthew ไปเป็นโปรเจกต์กับเขาไป
ครับ
อ๋
เดบิวต์ไปที่นู่น
นี่นะครับแล้วถามนิดนึงว่าที่เขาเลือกเนี่ยเขาได้บอกว่าเฮ้ย
อ แจ็คพอตแตกเนาะ
Natthew เนี่ยแบบว่าเขาชอบสไตล์อะไรของ Natthew ถึงเลือก Natthew ไปฮะ
เออ
ครับคือเขาบอกว่าคือสิ่ง สิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ครับรูปร่างหน้าตาแล้วก็สไตล์สไตล์การทำงานการร้องแล้วก็รสนิยมส่วนตัวเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ค่ะค่ะ
มันเข้าได้กับทางเกาหลี
อืม
เออ
เขาบอกว่าคือจากสิ่งที่เขาเห็นเขาสามารถนึกวาดภาพต่อได้
ครับ
เออเออ
อืม
ว่าถ้าเขาเอาเราไปปั้นเป็นศิลปินเกาหลีเนี่ยเราเขาเราจะเป็นไปในทางไหน
ครับ
เอาไปต่อยอดตรงไหนต่อไหนได้อย่างนี้
ใช่ครับ
นี่นะครับ
เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ถามจริงตอนตอนออดิชั่นกับเกาหลีนี่เขาเขาสั่งให้เราทำอะไรมั้งอะ
ครับ
ก็ให้ร้องเพลงครับแล้วก็ให้เต้นให้ดูแต่
อ่า
ครับ
ว่าเขาเขาไม่ได้อ่ามาถึงแล้วก็บอกบอกบอกนะครับเขาบอกเราล่วงหน้าให้เราได้
เออเออ
ให้เตรียม
ไปเตรียม
ไปซ้อม
ตัวด้วย
ตัว
ก่อนอย่างนี้
อืมนะครับ
ใช่ครับยัง
บรรยากาศเหมือนกับตอนที่เราเข้าไปลองแล้วเต้นให้ครูเป็ดดูไหมคะ
คือ คือจริงๆบรรยากาศ ใกล้เคียงกันครับ
เออ
ครับ
เพราะว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่เราตามฝันเหมือนกัน
เออ
แล้วเราก็
อืม
อืมอืม
ตื่นเต้นเหมือนกัน
เออนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่มันตื่นเต้นกว่า
เออ
คือเขาที่นั่งอยู่หน้าเราไม่ใช่คนไทยไง
ครับ
เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเข้าสไตล์เขาไหม
เออ ใช่เราก็ไม่รู้ว่าการที่เขาซุบซิบซุบซิบกันเนี่ย
เนี่ย
ดี
เขา
ดี
คือเขาชมหรือยังไง
ชมหรือเขาเมากันอยู่
ใช่
นั่นแหละ
หรือเขาแค่
ใช่
ฮะคือความลำบาก
บ่นว่าฉันหิวข้าวจังเลย
อ่า
ไม่เกี่ยวอะไรกับน้องเลย
ใช่ไม่ได้เกี่ยว
นะฮะ
เนาะ
เลย
อ่ะแต่ก็ผ่าน
ฮะ
ครับ
มาด้วยดีเห็นบอกแต่เห็นบอกว่าตอนตอนไปอยู่เกาหลีเนี่ยถึงแม้ว่าจะออดิชั่นผ่าน
ครับ
ครับ
แล้วแต่ว่าการไปเก็บตัวอย่างนี้
อืม
โหดมากไม่ต่างกับการเข้า
ยังไงฮะ
เขาค่ายทหาร
ฝึกรอดออย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ
คือไงครับคือแบบบ้านเราเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไม
อ่ะแต่ว่าเกาหลีเนี่ยเขาฝึกโหดคือได้ยินมาว่าแบบว่าคือสมมุติของเราเนี่ยคือยังสามารถไปนู่นนี่นั่นได้อันนี้คือตื่นเช้ามาเล่นฟิตเนสร้องเพลงอะไรคือเป็นเป็น
เหรอ
เป็นตารางใช่ครับเป็นตารางทุก
โปรแกรมเลยป่ะฮะ ทุกวัน
เหรอ
วันครับ
กี่กี่นานเท่าไหร่ฮะกว่าได้ออกเพลงเพลงเพลงแรก
นานเท่าไหร่ คือจริงๆผมเนี่ยเป็นเป็นเป็นแบบ intensive course นะครับ
อืม
ครับ
คือคนอื่นเขาใช้เวลานานกว่านี้แต่
อืม
อืม
ว่าผมบินไปเกาหลีเนี่ยประมาณแค่สองอาทิตย์นิดๆ ผมก็ต้องถ่ายเอ็ม
โอ้ยเหรอ
วี และปล่อยเพลงแล้วอะครับ
อืม
เห
นะ
มันก็เลยค่อนข้างเร็วมากก็
รอ ตายกับกวดวิชาอาจารย์อุเนาะ
นี่แหละฮะแม่เล่นกับวิดีโอ
ใช่
เนาะ
ด้วยสบายแล้วอันนี้คือเขามีทุนมาอยู่แล้วนะครับ
เออ เหรอสองอาทิตย์แต่แต่เราต้องทำทุกอย่าง
ต้องทำ
อืม
ให้ได้
ทุกอย่าง
เหรอฮะเขาเขาจับให้เราทำอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ครับ ก็อ่าอย่างตอนเช้าตื่นมาแปดโมงแปดโมงนะครับก็ไปเล่นฟิตเนส
อืม ครับ
ฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งธรรมชาติชีวิตไม่เคยออกกำลังกายตอนแปดโมงครับ
เออ
ครับ
มันเช้าเกินไป
แปดโมงเช้าเราต้องทำอะไรเคารพธงชาติ
นะครับ อ่า
ยืนอย่างเดียว ว้าย
เคารพธงชาติจบทำอะไร
นะครับ
ส่วนมนต์
ดู ดูสรยุทธ์
หยุดก่อน
เอาละ
สบายตรงนี้นะฮะ
โอ้แปดโมงต้องไปฟิตเนส
แปดแปดโมงฟิตเนส
ครับ
ทุกวันอย่างนี้เหรอฮะ
โปรแกรมต่อไปคือทำอะไรฮะ
สิบโมงเรียนร้องเพลงครับ
ค่ะ
ก็คือเหนื่อยๆมาแล้วมีแรงร้องเหรอฮะ
ก็ก็แทบจะไม่มี <laughs> แต่ว่าก็ต้องทำ
ต้องทำเสร็จแล้วร้องเพลงเสร็จทำอะไรต่อฮะ
ใช่ครับ ก็พักรับประทานอาหารแล้วก็
ครับห้านาทีนะฮะ
อย่างรวดเร็วครับประมาณครึ่ง
อย่างรวดเร็ว
เป็นอาหารแคปซูลอย่างนี้เหรอคะ
ชั่วโมงได้มาครับ
นะครับอ่ะพักทหาร
โอ้
เป็นมือ
เสร็จ
เออเออ
เป็นมือ แล้วก็
โปรแกรมต่อไปครับ
ซ้อมเต้นครับ
ฮะ
ซ้อมเต้นนะครับ
ซ้อมเต้นสามชั่วโมงครับแล้วก็อ่ามีช่วงว่างนิดนึงแล้วแต่วันบางวันเขาจะ
อ่า ครับ
อืม
เอาสื่อมาสัมภาษณ์
อือ
เออ
บางวันพาเราไปเช็คผิวหน้าที่โรงพยาบาล
โอ้เหรอ
อืมนะครับเพราะว่าทำงานหนัก
ใช่ แล้วแต่วัน
เขาก็เอาแว่นขยายมาส่องอย่างนี้เหรอ
มาส่อง
โอ
อืม
เป็นอะไรเป็นสิวไหมอะไรอย่าง
้
ครับ
เงี้ยครับแล้วก็หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จปุ๊บก็เข้าสตูดิโอซ้อม
โอ้โอ้
อืม
อัดเสียง
อืม
คืออัดเสียงก็ต้องซ้อมด้วยเพราะว่ามันมันต่างจากการร้องแบบสดๆนะฮะใช่ไหมสำเนียงเออเรื่องของสำเนียง
สำเนียงนะครับเป็นหลักใช่ครับ
แต่แต่เขาจริงนะเดี๋ยวก่อนโอเค
เนี่ยครับ จะ
ดูไม่น่ายากสำหรับน้องเนาะ
ครับ
อันนี้สองทีแล้วก็ตอนน้องอยู่ในบ้านนะ
ครับ
เหมือนกันเลยเนาะเท่าที่ฟังเนาะ
ก็ทำแบบนี้
อืม
เออ
ใช่ครับ
อืม
ถือว่าโชคดีแล้วพื้นฐานเราดีพื้นฐานเราแน่น
เรียกว่ามีทุนอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
อ่ะแต่เรื่องที่แบบว่าเราอาจจะต้องไปฝึกนั่นคือเรื่องของสำเนียงภาษาเกาหลี
อย่างนี้
ใช่ครับ
ใช่
นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนอังกฤษมันนิ่งงังหุ่นชิงบ้งดิไง
อ๋อมัน
คือไปด้วย
โอปากูจะดอ
มันงง
เนี่ย
จะดอ
แล้วผมไปถามซื้อของพี่แปมถามเอ่อ
เออ
how much how much เนี่ยเนี่ย how much นี่นี่เขาจะพูดแบบอะไรประมาณนี้ตลอดเวลาเราต้องไปฝึกอะไรแบบนั้นไหมฮะแบบภาษาเกาหลีหรือว่าคำที่เขาพูดพูดกัน
ใช่ตลอด ครับก็คือด้วยด้วยด้วยสำเนียงที่ผมที่ผมอ่าฝึกเนี่ยมันก็จะเป็นสำเนียงเกี่ยวกับการร้องเป็นหลัก
ครับ
อ่ะ
คือเวลาเข้าเข้าเมโลดี้แล้วเนี่ยมันเราต้องออกเสียงยังไงอะครับ
อือ
อืม
อ่า
แต่ว่าสำเนียงเรื่องเรื่องเวลาพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานถนัดเรื่องพูดเป็นพิธีกร
ไม่ได้ไป ครับ อืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับก็จะมีล่ามมาช่วยเราตอนนั้น
ใช่
ใช่
อะไรอย่างนี้
แต่เขาก็ยินดีให้มาเหมือนกับสมัยนี้ไงสมัยเราฟังเพลงไมเคิลหว่องฉันมาไกลอ่ะแล้วก็ไม่เห็นไปว่าก็เลยว่าเขาร้องไม่เพราะเขารู้ว่าเขามาจากต่าง
ใช่ครับ สมัยไหนนะ
นี่เราให้อภัยเออ
ประเทศ อุ๊ยน้องถามสมัยไหนนะ
<laughs>
ฉันมาไกลมาไกลแล้วก็เน่
นานแล้วเหรอครับ โอ้โห
เออนะฮะ
จากไม่ถึงคุณพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับก็ทัน
โอ้โห ทันเหรอฮะนี่ถือป้าย Natthew จริงๆแล้วเคยชอบไมเคิลหว่องมาก่อนแล้วฮะ เออดีตรงนี้
อ่า
โอ้ย
อันนั้นดูผ่านๆก่อนฮะ
สมัยสมัยเราสาวเนี่ยวิ่งตามวงคีรีบูนกระโปรง
<laughs>
กระโปรงปลิวเลยหนูรู้เถอะ วิ่งตามพี่ออสอย่างงี้เถอะหนูรู้ไม่ได้อะ
โอ้โห ไม่ทันนี่
ไม่
โอ้โหดีตรงนี้
ใช่อ่ะแต่แต่อย่างนี้เราเรา
ไม่ทันไม่ทัน
ครับ
เราเราต้องเรียนเราต้องไปเรียนพูดภาษาเกาหลีด้วยป่ะฮะ
ไม่ทัน เรียนครับคือตอนที่ผมไปเนี่ยมีครูสอนภาษาเกาหลีผมอะครับไปด้วยกัน
อืม ครับ
ค่ะ
ก็คือไปเป็นล่ามแล้วก็
จากไทยนี่เหรอฮะหรือว่าจาก
จากไทยครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเป็นคนเกาหลีนะครับ
ไปด้วยกันเลย อืม
เออ
เขาสอนสอนภาษาผมที่นี่แล้วก็ไปด้วยกันไปเป็น
เออเออ
ครับ
ทีมงานไปช่วยเหลือผม
ไปไปเป็นล่ามอย่างนี้
นี่นะครับลองเช็คของได้ไหม
ใช่ครับ
เออเออเออ
Natthew สมมุติว่าคุณไปออกรายการทีวีแนะนำตัวเงี้ยผมแบบชื่อ Natthew มาจากเมืองเมืองไทยอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อ๋อได้ครับก็บอกว่า안녕하세요กล้องไหนครับกล้องไหนครับโอเค
ครับ นี่ครับ กล้องที่หน้าโหดๆเนี่ยฮะ
<laughs> โอเคหนึ่งสองสาม안녕하세요 태국에서 온 나튜입니다
นี่แหละครับ
อ๋อ
แล้วถ้าสอนพี่แปมล่ะพี่แปมจะไปเกาหลี
อ่า
นะฮะไปเดบิวต์บ้าง
ครับผม อ่า안녕하세요
안녕하세 요
ครับผม
นี่
โอเค ปอมแปม입니다
ปอมแปม입니다
เอ๊ะ
นี่นะ
โซโกเรีย ค่ะ ไม่ได้ไม่
แปลว่าอะไร
ไม่ได้สอนให้เล่นนางงามอยู่เหรอ
<laughs> พูด อันอันหลังไม่ใช่
คำคำ อันอย่างไม่ใช่คำอื่นๆเราแบบว่าเราเราเราสามารถสื่อสารในชีวิตประจำ
อันหลังไม่ใช่
อืม
วันได้ยังไงอันนี้อันนี้เท่าไหร่ค่าลดราคาหน่อยอะไร
ก็ โอ้โห
เวลาเราไปย่านเมียงดงอย่างเงี้ย
อ๋อก็ can you discount
อ๋อ
อ๋อ แต่ Natthew ผมนี่มีประสบการณ์ไปเกาหลีหลายครั้ง
เราพูดภาษาไทย เออเออ
การที่จะไปคุยกับคนเกาหลีเนี่ยถ้าเกิดเราไปพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ ครับ
เออเออ
เวลาจะไปซื้อเนี่ยนะครับผมก็ถามเลยว่าลูกชิ้นเนี่ยหมู
ครับ อ่า
pork or beef ไม่รู้
อ่า
ไม่รู้ปั๊บจับมาครับ อูดอูดอ๋อมอ
อ่า
บางร้านผมว่าโหดกว่านั้นคืออูดอูดโอเคบางร้าน
อ่า อ่า
เฮ้ย
อ๋อ
มันมีจริงเพราะว่ามันอากาศหนาวไงนะฮะ
บอกบอกคือขายอยู่ในกล่อง
อ๋อเหรอ อยู่ในกล่อง
นะครับ
นี่
คือเป็น
เออ
นี่พูดถึง
เป็นแพ็กเกจ
พูดถึงเมียงดงเคยฟังเพลงเกี่ยวกับเคยฟังเพลงที่เขาแต่งให้ย่านเมียงดงหรือเปล่า
ชิวาว่า เพลงอะไรฮะ
ยัง
ไม่ฟังเหรอ
ไม่เคยครับ
เมียงดงพงป่าขาวลำนาวภายใจสังคม
ได้ไหมเนี่ย
มันไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่
โอ้โห
นอกจากไม่ใช่ไม่รู้จักด้วย
ไม่รู้จักด้วย ทำไมมันเก่าแล้วล่ะครับ
เป็นเพลงเออเป็นเพลงวินเทจนะฮะ
มันเก่ามาก มันเก่า
อ๋อ
ก็ค่อนข้างนาน
มาก
โอเคโอเค
ทีเดียว
อ่ะนะคะอ่ะมาพูดถึงซิงเกิลแรกก่อนดีกว่า
ครับ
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 She's Bad
She's back
อย่างหนึ่งที่เห็นเลยคือลุคเปลี่ยนไปเลยจาก
อืม
ครับ
น้องชายลูกชายน่ารักน่าหยิกแก้มอะไรอย่างงี้ทำไม
นี่ ยังนั่งเล่นเป็นโนเป็นคุณหนูอยู่นะฮะโอ้โห
เออทำไมดู
โหด
bad boy ได้ขนาดนี้คะ
ครับครับ <laughs> คือเป็นการคืออ่าที่ผมไปเกาหลีครั้งนี้เนี่ยครับทาง ซี เจ แล้วก็ค่าย True Fantasia เนี่ยเขาวางวางคอนเซปต์โปรเจก
ค่ะ
อืม
ต์เดบิวต์ว่า New Natthew คือเป็น
เออ
Natthew คนใหม่เพราะฉะนั้นแล้วอ่าเขาก็บอกว่า
ครับ
Natthew เนี่ยเป็นนักร้องเพลงช้าที่เมือง
อืม
เออเออ
ไทย
ครับ
เพลงเร็วก็อ่าไม่ได้ปล่อยออกมามากนักก็ส่วนใหญ่เป็นในแนวเพลงช้านะครับเขาก็เลยอ่ะถ้าเกิดเขาอยากจะทำ
ครับ อืม
New Natthew เนี่ยเขาก็ต้องปรับลุค
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเพลงที่ออกต้องเป็นเพลงเร็วเป็นเพลง
ครับ
อืม
เต้น แล้วก็แนวดนตรีก็ต้องมีความหนักแน่นเป็น electronic dance แล้วก็เนื้อหา
เออ เออเออ
เพราะฉะนั้นแล้ว
ใช่
ลุคของเราก็เลยต้องปรับให้เข้ากับเพลง
ตามไปด้วย
ครับ
ก็ต้องดูแบบดูแข็งแรงมากขึ้นดูโหด
อ่า
อืม
มากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่จริงๆฝึกกับเพลงนี้ก็ได้นะ
ครับ เพลงอะไรครับ
ขอเพลงหน่อยสิ จะไปปรับเปลี่ยนลุคเลยนะ
เพลงนี้
เพลงอะไรอะ
อ่าสมมติว่าจะเปลี่ยนสมมติว่าพี่แปงจะต้องไปออกเทปแล้วต้องแอปว่า
จากรู้ไหมของน้องเนี่ย เออเออ
นี่ชีเมนเออ เออ โอ้โหถ้าอยากดูอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องไปเกาหลีครับซอยคาวบอยหรือไม่ก็ไปพัดพงก็เจอแล้วนะฮะน่ากลัวจริงๆนะครับแหม
ข้าขอ ข้าขอขุดน้ำส้มสายชูที่ข้าฝังเอาไว้ใต้ดินก่อนนะ
อ่า
แดจริง
แดจังกึมไม่แต่ที่ผมที่ผมประทับใจคือพี่ซิงค์ปากตรงกับเพลงมาก
นี่ ครับ มีมีโหดกว่านี้แต่ว่าไม่สามารถออกทีวีได้จริงๆนะฮะเรื่องของการ
อ๋ออ๋อครับ
เพลงมันไม่ได้ร้องยากอะไรเลยอ่ะ
ซิงนี่
อ๋อครับ
ครับ
นาลีลีนานาลีลีนาอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับท่องมานีตอนเด็กๆเอออ่ะเพลงนี้พอเปิดตัวเพลง She's Bad
นี่นะฮะ ครับ
ครับ
ของน้อง Natthew
อือ
ครับ
พอเปิดตัวที่เกาหลีไปแล้ว เอาถามถึงแฟนๆชาวเกาหลีก่อนละกัน
ครับ
ครับผม
ว่าเขาแบบฮือฮาฮาเฮยังไงบ้าง
ก็อ่าแฟนๆเกาหลีเนี่ยคือจริงๆแล้วเราเพิ่งเริ่มเหมือนเป็นศิลปินเริ่มต้นที่นู่นนะครับผมก็เขาก็เหมือนแบบทำความรู้จักเราเพิ่งเพิ่งรู้จักว่าอ๋อเนี่ย
ครับ
Natthew นะเป็นนักร้องที่ไทยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีการติดตามผลงานแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นกับแบบโอ้โหเป็นเหมือนแฟนๆเหมือนซูเปอร์จูเนียร์หรืออะไรของเขา
ค่ะ เออเออเออ
ครับ
แต่ว่า
เออ
ถ้าหลักๆที่เหนียวแน่นมากๆและกระแสดีมากๆคือที่ไทย
อืม
ที่ที่คนที่เขาเฝ้ามองอยู่เนี่ยเขาแบบโอ้นี่
อืม
Natthew ไปเดบิวต์ที่นู่นเหรอ
อ่า
เออเออ
อะไรเงี้ย คือคนบางคนแฟนแฟนๆที่ไทยอะครับ
ครับ
บางคนไม่เคยดูผลงานผมมาก่อนเลยนะครับ
อืมอืม
อืม
แต่ว่าคือพอเขาเห็นว่าเราก้าวไปในระดับนั้นนะครับ
อืม
ครับ
เขาบอกว่าคือเหตุเขาอยากจะให้ เหมือนกำลังใจอะครับเขาบอกว่าคนไทยกันเองเราอยาก
เออ เออ
อืม
เราอยากให้กำลังใจคุณให้
ครับ
ก็เหมือนกับเป็นตัวนี่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนประเทศอีกคนหนึ่ง
คุณไปได้ไกล
ดีมากเลย
อย่างนี้
ๆครับ
นะฮะ
นะต้องมอบเสื้อสามารถให้นะ
เออ
นะ
เป็นเป็น
ใช่ไหม
สาธิตเกษตร
เออใช่ใช่
เออตรงนี้นะครับแหม
มีอะไรอยากจะฝากถึงอาจารย์เพนบ้าง
เป็นไหนเป็นไหนครับ
อาจารย์เพนนี่คือใครฮะ
อาจารย์เพนนภาแสงต่างสี
<laughs> เป็นเป็นเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนครับแสดงว่าสนิทกันเหรอครับ
สนิทกัน
อ๋อ
เดี๋ยวชอบพูดคุยเรื่องของการเมือง
อ๋อ
รุ่นพี่รับรุ่นพี่สาธิตเกษมจริงๆผมเคยเจอน้องที่โรงเรียนด้วยเออตอนกลับไปร้องเพลง
นี่ต่างกันแค่แปดปีเท่านั้นเอง ถ้านัททิวขึ้นอยู่ปหนึ่งที่แบบอยู่โอ้โหแปดปีก็อยู่
มสองไง
ก็ขึ้นมัธยมแล้วเอาตอกย้ำกันทำไม
มสอง ตอนนั้นก็เริ่มเป็นกระเทยแล้ว นะฮะ
โอ้ย
ไม่เป็นไร
ตอนนั้นเพิ่งเริ่มเป็นกระเทยนะครับ
วันวันหนึ่งคนเรามันก็ต้องแก่ตัวลง
<laughs>
จะถือว่าฉันแบบ
นี่แหละฮะ แต่อย่าแก่แล้วโตมาเป็นแบบนี้นะฮะน่ากลัวทีเดียวนะครับคือเรื่องวิธีการแก่แบบอื่นๆนะฮะอ่ะ
แค่เออ นี่นี่นี่อยากแบบขอลองนิดนึงอ่ะอยากเต้นได้อ่ะแบบเราไม่อยากเต้นโอนาลาแล้วเราไม่อยากเต้นแดงจังกิมแล้วเออ
ครับ อยากเต้นเพลง She Bad เหรอฮะ
She's Bad เนี่ย
อ่า
ครับเชื่อว่าตอนนี้แบบพวกบรรดาเอ่อ เก้เก้งกวางหัวโปก
ครับ
คืออะไร
เขาเรียกอะไรนะ
คืออะไร คืออะไร
คือมันจะมีกลุ่มกลุ่มแบบ
อ่า cover หรือเปล่าเต้น cover
อย่างเงี้ยที่เออ cover ที่แบบ ที่แกะท่าอย่างเงี้ยเออแต่อาจจะไม่ได้เต้นเป็นกิจลักษณะแบบ
อ่า ตามมาบุญครองนะ
ทำไมต้องมาบนคอ
เขาจะมีโปรแกรมเต้นอยู่ตลอดถ้าเข้าไปแล้ว
เออเออ
อ๋อ
เออเขาจะไปทุกเสาเลยเดินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกแปลกคือตัวเราแปลกเพราะทุกคนเนี่ยผมสีเขียวเหลืองแดงแล้วก็เต้น
อ๋อ อ๋อ
เออเออ
กันทุกคน
โอเค
นะฮะ
เมื่อก่อนเคยไปเที่ยวอ่ะเมื่อก่อนเคยไปเที่ยวแล้วเวลาเขาเปิดเพลงเกาหลีอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
พวกแบบกระเทยเด็กเขาก็จะเต้นกันได้แบบพร้อมเพรียงท่าเป๊ะอย่างเงี้ย แล้วเราเต้นไม่ได้อ่ะเราจะถูกมองด้วยสายตาแบบหยามเหยียดมากอ่ะเหมือนกับเราเราฆ่าพระอรหันต์มาเลยอ่ะเธอ
ไปอยู่ไหนมา
อาอาชีสแบสสอนพี่แบบแบบหน่อย
นะครับสอนพี่
อ่าอ่า
สิแล้วนะ
ปอมแปมหน่อยนะครับ
เอาท่อนไหนดีอ่ะ
คิดว่าพี่ปอมแปมเป็นนางเอกใน เอ็ม วี แล้วกันนะฮะ
อ๋อ เป็นซออา
แบสจริง
นางเอกนี่ชื่ออะไรฮะ
อะยังไงนะยังไง มันเต้นยังไง
ชื่อซออาครับนางเอก
โซอานะครับเขามีแฟนไหมฮะ
ซออา
ผมไม่แน่ใจครับพี่
เออมีมีไลน์
อันนี้สีสีสีซอให้ใครฟังค่ะ
โซอาเจอซออู้หน่อยนะฮะอ่ะ
อะยังไงท่าท่ามันเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะเต้นตามเลย
ลองดู
โอเคถอยถอยถอยนิดนึงนะครับผมว่า
ครับ
อ่
ครับอ่าดู
เดี๋ยวมีมีตีลังกาด้วยเหรอ
า ไม่มี
อันนี้ Natthew นะครับจากกรุงโซลปอมแปมจากลำสาลีนะครับ
ไม่มีเพื่อความปลอดภัย
ก็วันนี้เป็นทูตสัมพันธไมตรีอ๋อใกล้
อตก แล้วอยู่
ต่อ
เมืองแล้วนะฮะอ่ะ
โอเคท่อนท่อนฮุกแล้วกันนะครับ
ค่ะท่านฮูค่ะ
ครับ
She's bad ก็ ทำไงครับอ่าได้คือขาขาแล้วก็สะบัดคือความมือมือมือครับความหมายคือผู้หญิงคนนี้นิสัยแย่มากเราอยากจะ
เฮ้ย ดูแข็งแรง
เดี๋ยวหลังมืออย่าง
แบ็ค อ่
โอ้
เงี้ยเหรอ
า
ย
เดี๋ยวแบ็คแฮนด์อย่างเงี้ยเหรอ
ได้ได้
เออ
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่อ้าว
อ่ะ
ท่าต่อไปครับคุณ Natthew
อ่า she's bad แล้วก็ so so bad ทำไงครับ so so
โอ้โหโอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิ
bad ได้ได้อยู่
อันนี้เหมือนพี่บอมแปมได้อยู่แล้วเพราะ
ได้อยู่
ค่ะยกขาไหนก่อนนะ
ว่าเด็กๆเนี่ย เด็กๆเนี่ยเขามีประสบการณ์เรื่องการโดดยางอีเข่านะฮะก็จะสบายอยู่แล้ว
ผิดอย่าอันนี้เขาเรียกกินกล่องแก้วอย่า
นี่ครับโห นี่เห็นไหมบิวบิว สบายนะครับ
อ่า she's bad ใช่ไหมครับอันนี้พอพอเท้าซ้ายก่อนนะครับ
ครับ
ฮะ
แล้วก็มือมือกำอย่างเงี้ยครับ
นี่ครับ
อ่า so so bad
นี่
แล้วก็อันนี้อีกทีหนึ่งครับแล้วก็เปลี่ยนมาฝั่งนี้
เออ เออ
อ่าแล้วก็ทีนี้กระโดดเหมือนเดิมแต่ทำข้างหน้า
อันน่า
อ่า
โอ้โห
ได้ได้
ทางค่ายต้องพิจารณาว่าอยากจะมีเพศทางเลือกไปออกเป็นเดบิวต์หรือเปล่านะฮะ
อ่ะต่อไปเรา
ครับ
ได้ได้
จะสอน Natthew เต้นเพลงสัตว์โลกผู้น่ารักของดอกในป่าบ้าง
ต่อนะฮะ
ท้องทุ่งเขียวขจ
พอ พอ พอี
แววเสียงชะนีร่อนมารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวแววแววเสียงอะไรนะ
ดู ชะนี
ชะนี
อนุรักษ์สัตว์ป่านะฮะอ่ะ
โอ้อ่ะแบบยากยากให้ให้น้อง
อ่ายากยาก
ยากนะครับ
ให้น้องเขาเอกอู่ของเขาเป็นคนเดียวดีกว่าเนาะเออเออ
นี่แหละครับ
เต้นได้เต้นได้ได้อยู่
อ่ะอ๋อ
ได้
ครับ
ใช่ไหมคะ
อยู่นะฮะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวบุญรักษามาก่อนเรียนกับครูอู่มา
นี่แหละครับ อ๋อนะฮะ
แต่เป็นอู่มงตะนะจ๊ะ เคยดู
นี่ดาคือรุ่นเก่ามากนะครับ
เฮ้ยคืออะไร
อู่มงตาเขาจะเล่นหนังคู่กับ
อูมงตะ โจชิงฉือ
เฉินหลง
เฉินหลง
เฉินหลงหรือแจ็คหรือโจซิงฉือนะ
นี่ส่ง
เดี๋ยวก่อนถามก่อนโจชิง
ทันทัน
ทันใช่ไหม
ฉือ คนเล็กตัด ห้า เอ
อ่ะอ่ะเล่าเล่าเรื่องประทับที่เราประทับใจที่ที่เกาหลีหน่อยว่าจะเอ่อไปไปใช้ชีวิตอยู่มาได้สักแป๊บหนึ่งมีอะไรที่อยากเอามาถ่ายทอดให้กับคนคนไทยได้
ครับที่เกาหลี
อ่า
ฟังบ้าง
ก็คงเป็นวัฒนธรรมเรื่องเรื่องการพูดจาครับ
ครับ
ค่ะ
เขาจะเป็นคนคือจริงๆคนไทยเราก็มีวัฒนธรรมนี้คือการพูดสวัสดีขอบคุณอะไรเงี้ยครับเราจะถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าให้พูดให้ติดปาก
ครับ
เออ
อืม
เวลาใครทำอะไรให้เราพูด
เออ
ครับ
ขอบคุณเวลาเราเจอ
ค่ะ
อืม
ใครเราพูดสวัสดีใช่ไหมครับแต่ว่าภาพที่เห็นโดยชัดเจนเนี่ยคือที่เกาหลีเพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยคนเขาพูดคำว่า안녕하세요หรือว่าคำซัมนิดาเนี่ยจนติดปากมาก
ครับ คืออะไรก็พูดไปหมดเลย
อืม
ๆอะไรก็พูดคือเดินเข้ามาเจอคือถึงแม้ว่าเป็นร้านอาหารที่แบบ
ครับ อืม
พนักงานร้านอาหารอยู่ในครัวนะครับ
เออเออ
ครับ
แต่แบบคือคนคนที่บางทีเราเข้าใจว่าเราเป็นลูกค้าเดินเข้าไปเขาต้องทักเราก่อนใช่ไหม
อืม ครับ
เออ
แต่บางทีคนเกาหลีเข้าไปก็안녕하세요ไปก่อนเลยแล้วอยู่ในครัวก็안녕하세 요กลับมา
อ๋อ ครับ โอ
อ๋
คื
้
อ
อมันแบบมันเป็นอะไรที่ดีแล้วก็เวลาใครทำอะไรให้เขาจะแบบคำซัมนิดาคำซัม
ครับ
ทำเซมิดาตลอด
นิดา
อืม
ตลอดเวลา
เวลา เพราะฉะนั้นมันจะมีบรรยากาศของความเป็นมิตรอย่างเงี้ยอบอุ่นอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็อีกอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับคำพูดที่
อืม
เออเออ
ผมชอบมากเลยเนี่ยคือมันจะมีคำหนึ่งที่เมืองไทยเราไม่มีแบบนี้
คืออะไรฮะ
ค่ะ
คือคำว่าคือเขาพูดว่าสุโกฮะชัตสึมิดา
โอ้ยากแล้วนะฮะ
อะไรนะ
ซูซูโกฮะชัตสึมิดา
ซูโกหัด
ซุโกฮาชาซึมิดะ
ซูโกหัด
อ่าใช่
นี่นะฮะ
ซึ่งซึ่งความหมายแปลว่าขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกันนะครับ
แปลว่า
โอ้โห
คือแบบมันจะเป็นคำที่ทุกคนจะพูดหลังจากทำงานกันเสร็จสมมติว่า
ครับ
ค่ะ
เราผมถ่ายรายการนี้เสร็จแล้วพอคัดเสร็จปุ๊บอ่ะทุกอย่างเสร็จซึ่งผมก็จะลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าสุโกฮะชัตสึมิดาสุโกฮะชัตสึมิดา
ครับ อืม
ซุโกฮาชา
อืม
อ่า
ซึมิดาอ๋อเหมือนกับ
ใช่ครับ
ชาวไทยก็ตบแหละอ๋อไม่ถ้าชาวเออชาวไทยก็คือการไปกินเหล้า
ขอบคุณครับ ก็คือขอบคุณ
โอ้ย
หลังงานเสร็จเหมือนกับตบไหล่ปุปุอย่างงี้ใช่ไหมเนาะ
ครับอืม
<laughs> เหรอ
โอ้ ไม่แบบอาพอเสร็จแล้วขอบคุณนะตบไหล่ปุ
อ่า
อืม
อ่าขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกันแล้ว
ปุกับเอออย่างงี้
ครับ
มันทำ
โอ้
มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้เหนื่อยคนเดียวบางทีเราเหนื่อยมากแล้วอ๋อทีมงานทุกคนก็
ใช่
ครับ
เหนื่อย
เป็นการให้เกียรติเขาด้วยนะคะโอ้น่ารัก
เป็นการให้เกียรติครับแล้วก็
อืม
จังเลยเนาะ
มันน่ารักมากคือแล้วศิลปินกันเองนะครับคือผมเป็นศิลปินเพิ่งเดบิวต์ซึ่งในเวที
ครับ ครับ
M Countdown หรือเวทีมา
อ่าใหญ่
เออ
มาม่า
เลยเวทีนี้
มาม่าเออ
เนี่ย
นะครับ
เออเอ็มเอ็มเอ
คือเวลาที่ผม perform เสร็จแล้วทุกคนทำงานเสร็จ
ครับ
ไม่ว่าผมจะเจอ SHINee Super Junior หรือใครเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วเขาก็ทำแบบนี้กับผมคือสุโกฮะ
ครับ อืม
อ
ชัตสึมิดา
เฮ้ย
ืม
ใช่ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากแล้วเวลาเจอกันก็โค้งกันแบบเจอศิลปินก็แบบ안녕하세요
น่ารักเนาะ
อื
나튜입니다 พูดว่าผมชื่อ
ม
Natthew เขาก็จะแบบ안녕하세요แล้วก็พูดชื่อตัวเองกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมนะฮะ
อ๋อ อ่ะจำเอาไว้ความนอบน้อมทำให้เราเป็นที่รักเน
ดีมากนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
าะจริงๆนะคะอ่ะโอเควันนี้
ครับ
เดี๋ยวต้องส่งน้องไปแล้วเพราะฉะนั้นให้น้อง Natthew ฝากผลงาน
ได้ครับ
ฝากฝากแบบสองภาษาเลยภาษาเกาหลีก่อนแล้ว
อ่ะ ครับ
โอ้โห
ก็เอาภาษาไทยก่อนแล้วก็ฝากเป็นภาษาเกาหลี
นี่
โอเคภาษาไทยฝากยาวๆภาษาเกาหลีพูดเป็นคำๆแล้วกัน
อ่ะนะจัดมาครับ
<laughs> ภาษาไทยก่อนนะฮะก็เอาเป็นว่าฝากแฟนๆทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเพราะว่าคือตอนนี้เราก็ทำงานในระดับที่มันเหนื่อยมากขึ้นมันเหมือนมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีคนเฝ้ามองเราในหลายๆแง่มากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะพยายามตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดแล้วก็ผมจะพูดเสมอไม่ว่าจะไปที่รายการไหนๆว่าผมไปอยู่ที่เกาหลีผมทำงานที่เกาหลีผม
อืม
ร้องเพลงให้คนเกาหลีและคนต่างชาติฟัง แต่ว่าผมจะไม่ลืมที่จะเป็นคนไทยให้เขาดูด้วย
นี
ว่าคนไทยเป็นคนตั้งใจขนาด
่
ครับ
ไหน แล้วก็เป็นคนที่แบบน่ารัก
นะ
nice ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยละกัน
ครับผมนี่นะฮะเอาล่ะภาษาเกาหลีบ้าง
ค่ะ
นี่
ภาษาเกาหลีก็เรียนมาแค่ประโยคเดียว
ครับ
จ้า
<laughs> นะครับผมเป็นการฝากเพลง She's Bad ละกัน
เนี่ย
ค่ะ
นะครับผมก็
ครับ
She's Bad 많이 사랑해 주세요. 잘 부탁드립니다.
อ่าต่อไปภาษาตากาล็อกบ้างสำหรับแฟนๆชาวฟิลิปปินส์
ไอ้บ้า นะพี่บอมแบมก็ได้ภาษาภาษาลูนะฮะ
อ่า
อะไรนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นภาษาเฉพาะทางจริง
หนักผูกลิงซุงเล่นกุ้นหลองผุงลองนุงลุยด้วย
<laughs> เฮ้ยแปลว่า
ฝากซิงเกิลของน้องด้วยนะ
เห็นไหม
<laughs>
ไปเกาหลีถ้าพูดได้คนเกาหลีก็งงนะฮะภาษา
อืม
ภาษาลู
ลู
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ขอบคุณขอบคุณ
นะครับ
อี คิว ได้ไหม อี คิว จะได้ไปอ่ะฉันอยากอยู่กับน้องมากกว่า
อ๋อผมจะไปเกาหลีกับเขาเหรอฮะ
<laughs> ไปด้วยกัน
วันนี้ขอบคุณ
ครับ
ครับ
น้อง Natthew เลยนะค
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับมาสร้างสีสันให้เรา
ะ
ครับ
อ่ะตอนนั้นได้อยู่กับพี่ก่อนนะ
โอเคครับ
สนทนาปราศัยปฏิสันถานกับแฟนๆไปแป๊บนึงก่อน
นี่ครับอ่าให้แฟนเป็นชื่อได้นะครับเรามาคุยกันต่อเรื่องความสุขอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนี่โอ้โหเห็นแล้วเอส
ใช่ ค่ะ S นั่นเองนะ